สนับสนุนโดยสินเชื่อเพื่อธุรกิจขนาดจิ๋วกู้ง่ายไม่ต้องมีคนค้ำสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาปตท. ท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่ 26 ในขณะที่ตำรวจฝรั่งเศสยังพยายามตามล่าตัวนายอับเดลฮามิด อาบาอุดซึ่งเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังของเหตุก่อการร้ายในกรุงปารีสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมารัฐบาลฝรั่งเศสและรัสเซียได้ยื่นข้อเรียกร้องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้เป็นหัวหอกในการทำสงครามกับกลุ่มก่อการร้าย IS และล่าสุดรัฐบาลจีนซึ่งที่ผ่านมาพยายามที่จะมีนโยบายไม่ไปแทรกแซงหรือยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งในประเทศต่างๆก็ได้ประกาศที่จะล้างแค้นกลุ่ม IS หลังจากกลุ่ม IS ได้สังหารตัวประกันที่เป็นชาวจีน หลังปฏิบัติการบุกค้นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในย่านแซงเดนิสทางตอนเหนือของกรุงปารีสและมีการปะทะกันเดือดเมื่อวานนี้ การปิดล้อมและยิงต่อสู้ยืดเยื้อนานถึง 7 ชั่วโมงเจ้าที่ฝรั่งเศสสรุปว่าการปะทะกันครั้งนี้ทำให้มีผู้ต้องสงสัยเสียชีวิต2คน หนึ่งในนั้นเป็นมือระเบิดหญิงที่จุดระเบิดฆ่าตัวตายและมีผู้ถูกจับกุม7คน
และล่าสุดนะครับอัยการฝรั่งเศสยืนยันว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตในเหตุบุกค้นอพาร์ตเมนต์ในย่านแซงเดนิสทางเหนือของกรุงปารีสเมื่อวานนี้ คือนายอับเดลฮามิด อาบาอุดผู้ต้องสงสัยรายสำคัญรายนี้ โดยอัยการอธิบายว่าเหตุที่เพิ่งมีการยืนยันว่าเป็นศพของนายอาบาอุดก็เพราะว่าศพถูกยิงด้วยกระสุนหลายนัดจนไม่สามารถจะระบุตัวตนได้
วันนี้ทั้งรัสเซียและฝรั่งเศสได้ขอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอนุมัติปฏิบัติการทางทหารระหว่างประเทศเพื่อต่อสู้กับกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ความเคลื่อนไหวล่าสุดของรัสเซียมีขึ้นหลังจากฝรั่งเศสประกาศว่าจะผลักดันร่างมติเกี่ยวกับการก่อการร้าย หลังเกิดเหตุโจมตีกรุงปารีสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่กลุ่ม IS อ้างว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำสหประชาชาตินายฟรังซัวเดแลตกล่าวว่าร่างมติของฝรั่งเศสจะเน้นไปที่การต่อสู้กับศัตรูของประเทศในขณะนี้ และมีเป้าหมายเดียวคือทำให้แน่ใจว่าประชาคมโลกจะเป็นหนึ่งเดียวในการต่อสู้กับกลุ่ม IS แหล่งข่าวเปิดเผยว่าร่างมติฉบับปรับปรุงของรัสเซียยังเรียกร้องให้นานาชาติมีส่วนร่วมในปฏิบัติการทางทหารต่อกลุ่ม IS และกลุ่มติดอาวุธอื่นๆร่วมกับประเทศที่กำลังปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ ซึ่งหมายความว่ารัสเซียต้องการที่จะให้ทุกประเทศร่วมมือกับกองทัพซีเรียของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดด้วย และวันนี้รัฐบาลจีนได้ประกาศที่จะล้างแค้นกลุ่ม IS หลังกลุ่มก่อการร้ายดังกล่าวได้สังหารตัวประกันที่เป็นชาวจีน แถลงการล่าสุดของกลุ่ม IS ระบุว่าได้สังหารตัวประกันชาวนอร์เวย์และชาวจีนพร้อมแพร่ภาพที่ดูเหมือนศพชาย2คนทางนิตยสารออนไลน์ของกลุ่มฉบับล่าสุดแต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าชายทั้งสองคนถูกสังหารอย่างไรเมื่อไหร่และที่ไหน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ได้กล่าวนอกรอบการประชุมเอเปกที่มะนิลาว่าจีนขอประณามการกระทำของกลุ่ม IS ที่สังหารตัวประกันชาวจีนพร้อมย้ำว่าการก่อการร้ายเป็นศัตรูของมนุษยชาติและรัฐบาลจีนก็ต่อต้านการก่อการร้ายในทุกรูปแบบ ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนแถลงว่าตัวประกันที่ถูกสังหารรายนี้ชื่อนายฟานจิงฮุยอดีตที่ปรึกษาอิสระเกี่ยวกับงานโฆษณาวัย 50 ปีซึ่งตกเป็นตัวประกันของกลุ่ม IS เมื่อเดือนกันยายน คงมีคำถามอย่างแน่นอนนะครับว่ากลุ่ม IS มีรายได้มาจากที่ไหนจึงทำให้สามารถที่จะอยู่ต่อสู้ได้เวลาเป็นหลายปีนะครับทั้งที่โดนประเทศตะวันตกและก็ล่าสุดรัสเซียด้วยรุมถล่มทางอากาศอย่างต่อเนื่อง คำตอบก็คือว่ามีเงินสนับสนุนจากองค์กรและกลุ่มบุคคลต่างๆในหลายประเทศแต่ว่าแหล่งรายได้ที่สำคัญที่สุดก็คือรายได้จากบ่อน้ำมันในอิรักและในซีเรีย เพราะฉะนั้นขบวนรถขนน้ำมันของกลุ่ม IS จึงตกเป็นเป้าของการโจมตีทางอากาศของประเทศตะวันตกและรัสเซียมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสถานีโทรทัศน์ RT ของรัสเซียรายงานในเว็บไซต์ว่าเครื่องบินของรัสเซียได้ถล่มคอนวอยรถขนน้ำมันของ IS และทำลายรถไปกว่า 500 คันในช่วงหลายวันที่ผ่านมา โฆษกกองทัพรัสเซียอ้างกับ RT ว่าขบวนรถดังกล่าวกำลังขนน้ำมันจากซีเรียไปยังโรงกลั่นในอิรัก IS เรียกขบวนรถขนน้ำมันว่าเป็นท่อน้ำมันเคลื่อนที่ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่ IS ใช้ในการก่อการร้ายและทำสงครามกับรัฐบาลซีเรีย นอกจากการถล่มฐานที่มั่นของ IS ในประเทศซีเรียแล้วการตอบโต้กลุ่ม IS ซึ่งเชื่อกันว่าอยู่เบื้องหลังเหตุก่อการร้ายในกรุงปารีสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมายังเกิดขึ้นในโลกไซเบอร์ด้วยโดยมีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า The Anonymous หรือกลุ่มนิรนามเป็นหัวหอก ผลงานล่าสุดก็คือการเปิดเผยชื่อและที่อยู่ของคนที่เชื่อว่าเป็นแกนนำระดับสูง 5 คนของกลุ่ม IS หนังสือพิมพ์ The Mirror ของอังกฤษยังรายงานว่ากลุ่มแฮกเกอร์ดังกล่าวได้โจมตีบัญชีผู้ใช้ Twitter ของสมาชิกกลุ่ม IS ไปแล้วกว่า 56,000 บัญชี เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าเป็นช่องทางให้กลุ่ม IS หาคนเข้าเป็นสมาชิกได้ รายงานระบุอีกว่ากลุ่ม Anonymous มีข้อมูลของแกนนำระดับสูงของ IS ตอนนี้ที่กบดานอยู่ในยุโรปแต่ยังไม่เปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะ นอกจากนี้พวกเขากำลังรวบรวมบัญชี Twitter และเว็บไซต์ของกลุ่ม IS เพื่อทำการโจมตีอีกระลอกหนึ่งในเร็วๆนี้ โดยใช้วิธี DDoS หรือการแห่เข้าเว็บไซต์เป้าหมายในเวลาเดียวกันจากหลาย IP address ซึ่งจะทำให้เว็บดังกล่าวล่ม หลังเกิดเหตุโจมตีหลายจุดในกรุงปารีสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากลุ่ม Anonymous ได้ประกาศผ่านคลิปในเว็บไซต์ YouTube เป็นภาษาฝรั่งเศสว่าพวกเขาไม่อาจปล่อยให้ผู้กระทำผิดลอยนวลได้ สมาชิก Anonymous ทั่วโลกจะตามล่ากลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS และจะไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือไป อีกทั้งจะปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ก่อนหน้านี้ Anonymous ยังเคยออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้กลุ่ม IS นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ยิงถล่มสำนักงานนิตยสารชาลีเอบโดในกรุงปารีสเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และจนถึงขณะนี้กลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มนี้สามารถติดตามและเจาะระบบ พร้อมกับเปิดเผยรายชื่อบัญชี Twitter ของกลุ่ม IS ได้แล้วราว 100,000 บัญชี และทำให้เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับ IS ถูกปิดไปแล้ว 149 เว็บไซต์ เหตุก่อการร้ายในกรุงปารีสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่ากลุ่มคนที่เรียกกันว่า Homegrown หรือ โลนวูล์ฟเทอร์เรอริสต์ หรือผู้ก่อการร้ายที่ถูกบ่มเพาะในประเทศที่เป็นที่อยู่อาศัย หรือผู้ก่อการร้ายแบบฉายเดี่ยว เป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวมากกว่าที่เราคิด เหตุระเบิดระหว่างการวิ่งมาราธอนในเมืองบอสตันสหรัฐอเมริกาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว และการวางระเบิดกลางกรุงลอนดอนในปี 2548 ทำให้มีผู้เสียชีวิต 52 คน เป็น 2 ปฏิบัติการที่ทำให้ความหมายของคำว่า Homegrown หรือ โลนวูล์ฟเทอร์เรอริสต์ เป็นรูปธรรมที่สุด และการก่อการร้ายล่าสุดในกรุงปารีสตอกย้ำอีกครั้งให้เห็นว่าผู้ก่อการร้ายในยุคของไอซิสอาจเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด เจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยความมั่นคงของไทยอธิบายกับชั่วโมงที่ 26 ว่าคำว่า Homegrown หรือว่า Lone Wolf ถูกบัญญัติขึ้นมาเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ใหม่ของการก่อการร้ายที่เปลี่ยนไปจากเดิม จากที่กลุ่มก่อการร้ายระหว่างประเทศเคยส่งทีมปฏิบัติการเข้าไปก่อเหตุในประเทศใดประเทศหนึ่ง เปลี่ยนเป็นให้คนในประเทศที่เป็นเป้าหมายก่อเหตุแทน ซึ่งคนเหล่านี้ได้ซึมซับความเชื่อของกลุ่มก่อการร้าย หรือไม่ก็เป็นกลุ่มคนที่ถูกปฏิเสธจากสังคมเพราะความเกลียดชังหรือด้วยเหตุผลทางเชื้อชาติ กลุ่มคนที่ถูกเรียกว่า Homegrown หรือ โลนวูล์ฟเทอร์เรอริสต์ มักจะอยู่คนเดียว แปลกแยกจากสังคม บางคนปฏิบัติการคนเดียว และเป็นกลุ่มเล็กๆ อย่างที่เกิดขึ้นในกรุงปารีส รายงานของสภาความมั่นคงแห่งชาติเรียกปฏิบัติการของคนเหล่านี้ว่าเป็นการก่อการร้ายตามลำพัง แหล่งข่าวจากหน่วยข่าวกรองของทหารเปิดเผยกับชั่วโมงที่ 26 ว่าพวก Homegrown terrorist ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเชื้อชาติเดียวกับคนในประเทศที่เป็นเป้าหมายของปฏิบัติการ แต่อาจไปอยู่ในประเทศนั้นในฐานะผู้อพยพ หรือเป็นพลเมืองของประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศที่ไปพักพิง ฝ่ายความมั่นคงเรียกภัยคุกคามจากการก่อการร้ายประเภทนี้ว่าเป็น unknown threat คือเป็นภัยที่ล่วงรู้ได้ยากเพราะระบบข่าวกรองจะตรวจไม่พบการวางแผน ไม่รู้ว่าใครคือผู้ที่เตรียมลงมือทำ ไม่มีประวัติการก่อการร้ายและไม่รู้ว่าใครหรือสถานที่ใดเป็นเป้าหมาย สำหรับประเทศไทยแหล่งข่าวรายเดียวกันบอกว่าแม้จะไม่มีปัญหา homegrown terrorist แต่การก่อการร้ายลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นได้จากความเกลียดชังคนหรือรัฐบาลของบางประเทศ เหตุระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์เมื่อ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาอาจเป็นเหตุการณ์ที่เข้าข่ายความหมายนี้ ในที่สุดเราก็น่าจะได้คำตอบในระดับหนึ่งนะครับว่ามีการทุจริตจริงหรือไม่ในโครงการราชภัฏและถ้ามีจริงใครบ้างที่เกี่ยวข้อง
วันพรุ่งนี้แล้วครับคุณเทพชัยที่ทางกองทัพบกนะครับจะออกมาแถลงโดยเฉพาะใน3เรื่องครับโรงหล่อพระการจัดกิจกรรมและก็การหาเงินบริจาค วันพรุ่งนี้ครับผู้บัญชาการทหารบกพลเอกธีรชัยนาควานิชจะแถลงข่าวผลการสอบสวนการทุจริตโครงการจัดสร้างอุทยานราชภัฏที่หัวหิน ตามที่ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกพลเอกวีรันฉันทศาสตร์โกศลสรุปผล แหล่งข่าวจากคณะกรรมการชุดสอบสวนบอกกับชั่วโมงที่26ว่าผู้บัญชาการทหารบกจะชี้แจงใน3เรื่องหลักๆเรื่องแรกก็คือรายรับซึ่งเป็นเงินบริจาคจากภาคเอกชนผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Bike for ราชภัฏ and Concert การจัดโต๊ะจีนกิจกรรมปลูกต้นไม้รวมถึงการโอนเงินผ่านธนาคารซึ่งก็จะมีหลักฐานการโอนเงินแต่ละกิจกรรมชัดเจน ส่วนที่2คือการเอาเงินไปใช้จ่ายเป็นค่าหล่อองค์พระมหากษัตริย์ทั้ง7งบประมาณค่าใช้จ่ายในการดำเนินการตั้งแต่ขั้นตอนการหล่อขั้นตอนการขนย้ายมีการคิดราคาในการขนย้ายตามระยะทาง ส่วนการเรียกรับหัวคิวจากโรงหล่อของเซียนพระออ่าง ตามที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรออกมายอมรับบอกว่า มีการรับหัวคิวจริง เข้าไปไกล่เกลี่ยแล้วเอาเงินมาคืนเจ้าของเงินหมดแล้ว และเจ้าของเงินตั้งใจบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการตกแต่งช่วงติดตั้งเพื่อความสมบูรณ์ ส่วนจะดำเนินคดีกับเซียนพระอหรือไม่ต้องไปพิจารณาก่อนว่าถ้าแอบอ้างสถาบันก็ต้องถูกแจ้งข้อหามาตรา 112 กองทัพบกก็จะต้องเป็นโจทก์ไปยื่นฟ้อง ถ้าไปอ้างตัวบุคคลบุคคลนั้นต้องฟ้องเอง แต่ในเรื่องของคดีแพ่งบางครั้งอาจจะยอมความกันได้ถ้าเอาเงินมาคืนแล้วผู้เสียหายไม่เอาผิดก็ถือว่าจบกันไปส่วนที่3คือสภาพการเงินปัจจุบันตั้งแต่เริ่มโครงการตั้งงบเอาไว้1,000 ล้านบาท โดยยอดเงินเข้ามามีการตรวจสอบแล้วเกินกว่า 1,000 ล้านแต่ยังไม่สามารถยืนยันตัวเลขแบบชัดๆได้ แหล่งข่าวยืนยันว่าทั้ง3ส่วนนี้ถ้าใครเข้าไปเกี่ยวข้อง
ทีนี้ คดีประเภทนี้เนี่ยเราก็ส่ง
เข้าไปทำความผิด
ไปประกาศสืบจาก
ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมด
ตาม ที่กองทะเบียนประวัติ
ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวนะครับว่ามีการจับกุมพันเอกคชาชาติซึ่งถือว่าเป็นกุญแจสำคัญถ้า จับกุมตัวได้มีการสอบสวนขยายผล อาจจะมีข้อมูลเพิ่ม ว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการแอบอ้าง ซึ่งพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาปฏิเสธว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ที่เดินทางไปอำเภอแม่เสรียงไม่เกี่ยวข้องกับการจับตัวพันเอกคชาชาติแต่อย่างใด เป็นเพียงแค่การไปตรวจเยี่ยมโรงพักตามปกติเท่านั้น พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำชับว่า ไม่ว่าผลสอบจะเป็นยังไงทุกฝ่ายต้องยอมรับและแสดงความรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่และสิ่งที่เกิดขึ้น พลตรีสรรเสริญบอกว่ารัฐบาลถึงแม้จะไม่ได้เป็นผู้ดำเนินโครงการโดยตรงก็ต้องรับผิดชอบให้การสอบสวนโปร่งใสสร้างบรรทัดฐานในการปราบปรามการทุจริตและเตือนครับคนที่เผยแพร่ข้อมูลจากจินตนาการที่ไปพาดพิงบุคคลไปพาดพิงองค์กรต่างๆขอให้ยุติ รวมไปถึงกลุ่มการเมืองที่พยายามเอาไปเปรียบกับคดีจำนำข้าวอย่าโยงทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ทางการเมือง วันพรุ่งนี้ก็จะเห็นรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากกองทัพบกแล้วนะครับตอนนี้ที่มีข่าวเป็นกระแสออกมาก็พักไว้ก่อนครับรอแถลงอย่างเป็นทางการดีกว่าครับคุณเทพชัยครับ
ครับวันนี้การประชุมผู้นำเยาวชนโลกนะครับหรือว่า One Young World เริ่มขึ้นแล้วนะครับผู้นำรุ่นใหม่ของโลกต้องการเห็นอะไรนะครับคนเหล่านี้เมื่อมองไปข้างหน้านั้น เขาอยากเห็นโลกเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้ในช่วงต่อไปครับ